มีหลักธรรมะสั้นๆนะที่เกี่ยวกับ การ สาธยายธรรมนะ หรือที่เรารู้จักกัน ในชื่อของการสวดมนต์ นะนั่นแหละ นะ ว่าการสวดมนต์หรือการสาธยายธรรมเนี่ย มันมีประโยชน์ตรงไหน นะเพราะมีบางบางคนบางบางที่ ก็ตั้งหน้าตั้งตานะสวดบทใดบทหนึ่งนะหรือหลายๆบท นะนานเป็นชั่วโมง หรือบางบทสวดเป็น ร้อยๆจบนะบางที่ก็สวด นะมากกว่าอายุ นะหนึ่งจบ อย่างเช่นคนอายุห้าสิบก็จะสวดห้าสิบเอ็ดจบอย่างนี้เป็นต้น นะการสวดมนต์ นะหรือการสาธยายธรรมเนี่ย นะ พระศาสดาตรัสว่าเป็น เป็นประการหนึ่ง นะในหลายๆประการนะที่จะทำให้บรรลุธรรมได้ นะ แต่เราต้องเข้าใจว่าการสาธยายธรรมหรือการสวดมนต์เนี่ย ต้องมีที่มาต้องมีที่ไป นะ แต่ถ้าสาธยายธรรมหรือว่าสวดไปแบบนกแก้วนกขุนทองเนี่ย เป็นร้อยๆจบสิ่งที่จะได้ก็คือ คอแหบเสียงแห้ง อันนี้ไม่เกิดประโยชน์เท่าใดนัก นะคือสวดให้มันได้จำนวนจบ นะเรียกว่าสวดเอาจำนวน สวดเอาปริมาณ นะแต่ไม่เอาคุณภาพ ทีนี้การสาธยายธรรมหรือการสวดมนต์ที่มันมีคุณภาพนั้นต้องทำอย่างไร นะบทจะสั้นบทจะยาวไม่สำคัญสำคัญที่ว่าเราต้องมีความเข้าอกเข้าใจใน ในบทสวดนั้น เมื่อเราสวดแล้วเรามีความเข้าอกเข้าใจในบทสวดนั้นนะ จิตนะ จะเกิดปิติ นะปิติเพราะเพราะว่าเรามีความเข้าอกเข้าใจในในหลักธรรม เมื่อจิตเกิดปิติ นะ จิตจะเป็นสุข นะเมื่อจิตเป็นสุขแล้วเนี่ย จิตจะตั้งมั่น เนี่ย เนี่ยเมื่อจิตตั้งมั่นดีแล้วเนี่ยนะ ถึงจะ เห็นความ จริงเห็นตามความเป็นจริงของธรรมชาติ นะเพราะอาศัยจิตที่ตั้งมั่นดีแล้ว นะเพราะฉะนั้นการสวดมนต์หรือการสาธยายธรรมนะ เป็นเครื่องมือ นะเพื่อให้เกิดปิติเกิดสุข จนเกิดจิตตั้งมั่นจิตเป็นสมาธินะและได้ใช้สมาธินั้นเป็นไปเพื่อ ญาณทัศนะ นะนี่คือ นี่คือประโยชน์ของการสยายธรรมหรือการสวดมนต์ นะขอให้ ไปพิจารณากันให้ดีนะอย่าสวดเอา ปริมาณ ให้สวดเอาคุณภาพเป็นหลัก นะนี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากนะกันในช่วงนี้ ขอติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ ในลำดับต่อไปที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ